ที่ นะ อ่าอันนี้ทำความเข้าใจกันนะครับเปิดฟรีสไตล์นะนี่ท่านอาจารย์ชูชัยท่านก็ นะย้ำว่าไม่เก็บตังค์นะอยากสนุกก็สนุกได้แต่ว่าอยู่ในขอบเขตถ้าทะเลาะวิวาทนะครับพี่พี่สห นะพี่พี่อาสา นะอสนะครับเจ้าที่อพปล
เราอยู่คนละฝั่ง
นะเขาจับได้ก็เต็มที่ก็แค่กระทืบนะครับแล้วก็พาไปส่งโรงพักอ่า จากเพราะนั้นก็นะทำความเข้าใจนะครับช่วยกันนะ อ่า จ้าเอามารับดอกไม้ก่อนนะจ๊ะดอกไม้ธูปเทียนทองมาลิมาลาบุปผามาลัยที่กองอำนวยการ นะเป็นเจ้าภาพเจ้าของกองบุญกัน นะครับอ่าเจ้าภาพเจ้าของกองบุญนี่นะทำบุญก่อนนะครับตอนเรายังมีลมหายใจ นะครับก็เป็นเจ้าภาพเจ้าของร่วมกัน นะผ่านไปผ่านมาพี่น้องฟังแล้วเกิดศรัทธา นะ
เอาเข้ามาใหม่อีกรอบครับทุกคนครับ
ก็ทำบุญได้เลยจ้ะ นะครับอ่าเป็นเจ้าภาพเจ้าของร่วมกัน นะข้างในนะครับเดินไปข้างในนะครับจะเป็นพระป่าลอยฟ้า นะ
ครับพี่โสภชาครับ
ซ่อมศาลาและปูกระเบื้องหลังคาใหม่ นะตอนนี้กระเบื้องหลังคาเราเริ่มล่อนแล้ว นะหมดอายุนะเขามีอายุของเขานะครับห้าปีสิบปียี่สิบปี หลวงพ่อนะพระครูเดียวนะท่านพระอาจารย์ด็อกเตอร์ก็ นะจะต้องได้วาระเปลี่ยนและ
คุณบ้าน พาเฮนะครับผมเครียดนะครับ
นะครับแต่ว่าก็ยังขาดปัจจัยโยมเอ้ย
เอาสวัสดีทุกคนครับเข้ามาใหม่อีกรอบได้นะครับ
นะ ก็มาเป็นเจ้าภาพเจ้าของร่วมกัน
ก็เป็นการไลฟ์สดบรรยากาศงานเนาะ
นะครับอ่ามาเป็นเจ้าภาพเจ้าของร่วมกันถวายการต้อนรับนะครับหลวงพ่อนะ อ่า จะมาจากพระอารามไหนก็ถวายการต้อนรับร่วมกันเจ้าค่ะ อ่า นี่เป็นเจ้าภาพเจ้าของร่วมกัน นะครับเพราะปกติโฆษกก็อยู่วัดพระเชตุพนเป็นหลักนะครับ วัดโพธิ์ท่าเทียนเป็นหลักแล้วก็
คุณวาลีสวัสดีครับ
อยู่โซนลำลูกกา
เวทีแรกต้นเอ่อเต้นกันใหญ่แล้วอ๋อ
นะเป็นหลักนะครับก็ไม่ค่อยได้มาฝั่งจังหวัดนนท์นี่เท่าไหร่
กำลังเต้นกันอยู่ไหมฮะคุณเล่าใจ
นะครับ ก็อาจจะรู้เท่าไม่ถึงการนะครับก็
น้องถามหาช่องมานา
กราบขอโทษกราบขออภัย
อ๋อถามหาช่องผมนะฮะ
นะพระคุณเจ้าทุกรูปทุกองค์ด้วยนะครับอาจจะทักทายได้ไม่ทั่วถึงนะครับ จ้ะเอามาเลยจ้ะร่วมบุญกันนะครับ ร่วมบุญกับทางวัดนะตอนนี้น้องต้นข้าวแต่งหน้าแต่งตัวผัดหน้าหวีผมกินข้าวแคะขี้ฟันเสร็จแล้วจ้ะ เดี๋ยวรอขึ้นเวที ไม่ช้าไม่นานครับนะ ก็อย่างที่บอกสองทุ่มครึ่งพบกันนะกับทีมงานนะของน้องเขานะครับนะ เป็นเจ้าภาพเจ้าของกองบุญกันนะเอ้าทำบุญได้เลยลูก จ้าสตรีมีครรภ์ต่อได้นะ อ่านี่ทำบุญไว้ก่อนตอนทำ นะเราก็ทำบุญกันไป ด้วยใจศรัทธาบุญนะจ๊ะ หวัดดีจ้ะแม่จ๋า
อ่าคุณพาขวัญ
ทำบุญร่วมกันนะต่อคนละใบก่อน
น้องถามหามานาด้วยอ้าวแล้วฮะ
อ่า ปฏิทินหมดแล้วแม่เดี๋ยวรอล็อตสองพรุ่งนี้จ้ะ วันนี้ปฏิทินหมดหมดจริงๆจ้ะโอ้โห พรุ่งนี้มีพรุ่งนี้มี อ่าถ้ารับวันนี้หมดแม่ ฮะ อ๋ออยู่ไกลเนาะอ่า จ้ะเอามาเลยจ้ะนะวันไหนๆมาทำบุญก็ได้จ้ะนะเดี๋ยวหลวงพ่อก็คงจะสั่งทำใหม่นะครับนะเพราะว่าในบล็อกยังมีอยู่นิดหน่อยนะ อ่ารองเท้าก็มาจอดด้านในนะอย่าไปจอดด้านนอกนะครับ
ภาพชัดเจนครับชัดเจนแล้วใช่ไหมพี่เสียงโอเคอยู่เนาะ
นะจอดด้านในตรงนี้ นะ
ตอนนี้ผมก็
อ่าบางท่านบอกมาจอดตรงหน้าโฆษก อ่าเพราะว่าอะไร
ก็ดูนะ
กลัวจะหาย
<laughs> ก็ไม่รู้ว่า
ไม่หายหรอกครับเพราะว่าขโมยยังจับไมค์พูดอยู่จ้ะ
พี่มานาโดนตัดคะแนนแล้วอ้าวแล้วฮะ
อ่าอ้าวจอดได้จอดได้ เออ จ๋า ฝากรถเข็นด้วยอ้าวเฝ้าหลายอย่างเลยตอนนี้ฉันเฝ้าทั้งรองเท้าเฝ้าทั้งรถเข็นอ้าวได้แม่ไม่ว่ากันอ่า
คุณวาลีหวัดดีพี่โสภัชชาเข้ามาใหม่อีกรอบนะครับอันนี้ไลฟ์ยาวเลยนะ
สาธุบุญ นะอ้าวดูทั้งรถเข็นดูทั้งรองเท้า ดูทั้งต้นมะพร้าวแล้วนี่
จนกว่าจะนั่นแหละว่ามุมโน้นมี
จาก
ท่านมีลุงคนหนึ่งแกมากับผมแกมาทักผมแกผมก็เลยให้ไปอยู่
อ่า จากพอดีลุงไม่ได้มีเมียเป็นพม่าก็เลยไม่รู้หรอก
ให้แกไปอยู่กับลุงวอ
<laughs> นะ
ฝั่งโน้น
อ่า
ให้แกไปอยู่กับลุงวอฝั่งโน้น
จ้ะ เอามาเลยจ้ะทำบุญร่วมกันนะครับกับทางวัดนะเป็นเจ้าภาพเจ้าของกองบุญกันนะครับนะ อ่าเอาดอก
จะไม่โอเคผมดูแล้ว
พี่น้องจะคิดสิ่งไหน จะได้สมอารมณ์ปอง
น่าจะไม่โอเคดูแล้ว มุมนี้ สัญญาณอ่อน
นะ อ่าทำบุญไว้ก่อนตอนเรายังเป็นหนุ่มเป็นสาวเป็น
เพราะว่าตรงมุมที่ผมอยู่มันเป็นเราเตอร์คนละ
แม่ที่ไหน เห็นวานเจอ จ้ะเอาไปต่อพระป่าด้านในครับต่อพระป่าด้านในก่อนลูกขอคนละใบ
ครับผม
อ่าสตรีมีครรภ์ทำบุญหรือยังลูกลูกสาวขอบารมีสักใบเนี่ยสตรีมีครรภ์
ครับผม
อ่ากี่เดือนแล้วเนี่ยลูกกี่เดือนแล้ว
ไม่มาแล้วครับ
ระวังระวังเข้านะแต่นะคลอดเมื่อไหร่ จะคลอดเมื่อไหร่กุมภา
น้องต้นข้าวจะเล่นเลยเลย
เดือนมกรา
อ๋อเหรอ
อ๋อเอา
ไม่งั้นก็ไม่รู้
เทวดาหรือนางฟ้าลูกไปสาวมายัง
น้องต้นข้าวจะมา
โอ้ยได้เทวดาด้วยอ่าถ้าอยากลูกได้ลูกเป็นนักร้องนะก่อนจะคลอดนั่งรถไปคลอดที่สุพรรณ น้องสาวบอกไอ้ห่าปากกู
อยู่ประชาชื่น
วันที่เล่นเมืองทองผมก็ไม่รู้
จะไปถึงสุพรรณ กูคลอดแม่งตรงหน้า
รู้ตอนเขาเล่นไป
อ๋อ
วัดนี่แล้วล่ะ
แล้วไง
ครับผม
แปดเดือนกว่าแล้ว
ผมมันแวะป่ารถอ่ะ
โอ้โห
อ๋อ มันไม่มีคนเข้ามาเลย
จะออกโมทนาบุญด้วย
ไม่มีคนมองเห็นนะ โอ้คนเยอะด้วยดิ
นะ ถ้าคลอดออกมาลูกผู้
คนเริ่มเยอะนะ
นะ
หญิงหรือผู้ชายก็เป็นลูก
คนเริ่มมาเยอะแล้ว
ใช่
เรา
อ่ะครับสวัสดีครับลุงครับผม
นะคนแรก นะก็ขอให้
อะไรนะ
ครับผมเอ้า
เป็นคุณหมอ คนที่สองขอให้เป็น
ทราบข่าวยังไงครับ
ก็ทราบทราบจากมานาไลฟ์ว่าวันนี้น้องต้นข้าวมาเล่นที่นี่
พยาบาล คนที่สามให้เป็นตำรวจ นายหมวดนายหมู่
ก็เลยเอ้า
อ๋อ
คนที่สี่ให้เป็นทหารรักษา
ก็เห็นแล้วก็เลยนั่งแท็กซี่มาเนี่ย
พอทราบข่าวนั่งแท็กซี่มาเลย
ชาติ คนที่ห้า
ใช่ฮะผมมาตั้งแต่
ให้น่ารักหน้าตาดีว่านอนสอนง่ายเหมือนกับโคศกที่
สามโมงมั้ง สามโมง
อืม
กำลังจับไม้
ครับผม
ประมาณสามโมงอ่ะ
นั่งแท็กซี่มาตั้งแต่สามโมงแล้ว
น้องสาวบอกกูทำหมันตั้งแต่คนที่สองแล้วแหละ
อ๋อ
มานาไลฟ์ว่าน้องต้นข้าวจะมาเล่นกับวงคารามาย
ออกมาดำปี กูก็ไม่เอาแล้วกว่านั้น
มาก็ไม่ มาดูนี่มันไม่ใช่เอาเลยไปถาม
จ้ะ อ้าวเชิญเลยจ้ะ
พอดีเจอวงคารามายไปถามว่าน้องวันนี้
ต่อยอดทำบุญทักทายกันได้ครับพี่น้องครับ
วงใครเล่นอ่ะ วงผมนี่แหละวันนี้
นะวันนี้
อ๋อก็เลยมาถูกที่แล้ว
หลวงพ่อพระครูสุพิธีโกศลนะครับพระอาจารย์
ใช่
<laughs> มาถูกที่แล้ว
ด็อกเตอร์นะพระอาจารย์เกี่ยวข้อง
วันนั้นเล่นข้างๆบ้านผมก็ไม่รู้
นะขอต้อนรับ
ว่าเรา
ที่
ญาติโกโหติกา
ไม่ไม่ค่อยรู้ไงเล่นอยู่ไอ้
นะพี่น้องนักบุญฆราวาส
โตโยต้าบัสอ่ะ
อ๋อเหรอ
ญาติโยมกันนะครับนะ
เอออยู่ข้างๆบ้านผมนั่นน่ะ
ใกล้ๆเลยโ
ที่มา
อ่า
ตโย
ทำบุญ
คนละ
ต้าบัสอ่ะ
กันในวันนี้
คนละภาคถนนผมอยู่ฝั่ง
อืม
นะครับเพราะว่า
ฝั่งนี้
ครับ
ก็ถือว่าวันนี้อาทิตย์
ไอ้โตโยต้ามันอยู่ฝั่งโน้น
อืม
ซันเดย์
เลยก็เลยไม่รู้
นะครับ
ครับผม
หลายสถานที่เขาก็หยุดแล้ว
มารู้เอาตอน ผมไม่ค่อยได้ดูไอ้นั่นไงผมจะดูแต่ในโทรทัศน์อ่ะ
นะครับ หลายสถานที่เขาก็หยุดแล้ว
ในยูทูบยูทูบ
นะครับเพราะนั้นก็
ดูน้อง
เราก็ทำบุญนะครับ
มานาอะไรบ้างดู
จากต่อยอดบุญต่อยอดศรัทธ
อะไรมะนาวมะนาวอะไรอ่ะอีก
อ
า
คนหนึ่ง
ืม
นะ
มีสองคนนี่แหละ
ช่วยวัดกันนะครับ
ครับผม
ช่องอื่นก็
เป็นเจ้าภาพเจ้าของกองบุญ
มันไม่ค่อยแจ่มอ่ะ เราก็เลยไม่ไม่ไม่
นะ
อ๋อ
ไม่ได้ดู
ในการต่อบุญต่อ
ครับผม
ก็มี
ต้นทุนบุญกุศลนะครับ
แล้วเป็นยังไงบ้าง
กับทางวัด
อะไรนะฮะ
เป็นยังไงบ้างติดตามน้ำน้องมาตั้งแต่ซีซั่นไหนครับ
นะ ในส่วนตรงนี้ก็
นานแล้วครับผมตั้งแต
ได้ร่วมบุญกันด้วย
่น้อง
นะครับก็บอกว่า
ร้องเพลง
นะทำใดๆก็ไร้ค่าถ้าเราไม่ทำ
ช่องวันน่ะ ตั้งแต่เพลงแรกมาจนพอน้องร้องผิดเพลงสุดท้ายอ่ะ
นะครับ เราก็ทำก่อน
หนูไม่รู้แล้วก็ตั้งแต่นั้นมาก็ติดตามเรื่อยไปสุพรรณก็ไป
นะ ทำกันตอนเป็นๆดีกว่าไปเส้นกันตอนืตาย
อ ม
ไปที่วัดก็ไปดูไอ้วัดป่าเลไลอ่ะ
นะครับตายไปแล้วก็เอาอะไรไปไม่
ครับ
ก็ไป
ได้
พอไปแล้วก็ค้างโน่นเลย
นอกจากคุณงามความดี
อืม
นะ
เช้าก็กลับ
ที่จะติดตัวตามตน
ขับรถไป
ครับ
เราไป เปรียบเสมือนเป็นเงาตาม
ถ้ารู้ใกล้ๆ
เป็น
ตัว
อย่างนี้ก็มา
อืม
นะครับก็
เป็นยังไงบ้าง
ทำบุญกันไว้
อะไรนะฮะ
ทุกวันนี้ก็ยัง
นะครับร่วมบุญกับทางวัดจาก
รักน้องเหมือนเดิม
ก็รักเหมือนเดิมครับ
สาธุบุญรักษาปุญญโย
ก็
วันนี้ทราบข่าวรีบมาเลย
การสั่งสมองค์บุญเป็นทุนสร้าง
ใช่เพราะว่าน้องน่ะหน้าตาเหมือนพุ่มพวงผมรู้จักพุ่มพวงนะ
นะเราก็สร้างความดี
พุ่มพวง
อืม
ไม่มีเน่า
ดวงจันทร์น่ะ
ครับ
ก็ย่อมจะนำความสุขมาให้สู่ใจเรา
เพราะพุ่มพวงนี่เป็นคนหันคา ผมก็เป็นคนชัยนาท
ใหม่หรือเก่า
ครับ
พุ่มพวงเป็นคนหันคานะบ้านเดิมเขาน่ะ
ผลกรรมก็คือบำนาญครับนะ
ผมรู้จักครับ
ครับ
ตั้งแต่ในน้อยตั้งแต่อายุ
โยมไปคนทองพี่น้องปากโพด้วยจ้ะ
สิบกว่าปีอ่ะ
อืม
ตา
รู้จักนี่มาเห็นน้องต้นข้าวหน้าตาคล้ายๆกันแล้วร้องเพลง
บูชาปูป่าโพพ่อโพแม่น
ร้องเพลงก็
นะ บูชาใบโพก่อน
เหมือนเหมือนกัน
เหมือนเหมือนกัน
นะครับ
ครับ
ทำให้เราเกิด
จากรักพ่อยี่สิบรักแม่
อ่าเนี่ย รักเลย
ใช่
ยี่สิบ
รักลูกสาว
นะครับต่อยอดไป
ใช่
เลย
จะว่าลูกเลยหลานเถอะ
อ่า
โอ
จากได้เลย
้
หลาน
ครับ
อายุเท่าไหร่แล้วครับตอนนี้ฮะ
นะแล้วก็
ผมเหรอ
ฮะ
ระวังด้วยนะ
เจ็ดสิบห้าปี
จำสองคำจำ
เจ็ดสิบห้าปี
ครับผมเกิด
ให้ดีครับ
เก้าสาม
คาถาป้องกันตัว
เก้าสามเจ็ดสิบ
อืม
ละ
ห้าปีแล้ว
ครับผม
วัง
อายุ
ทุกวันเนี้ยอยู่
ละ วัง
อยู่ที่บ้านเนี่ยอ่าอยู่กับลูกกับหลานนะฮะหรือว่ายังไงฮะ
อ่า นี่เป็นคาถาป้องกันตัวครับนะ
ใช่ครับเมื่อก่อนผมก็ทำงานแต่ทีนี้มันไม่ได้ทำแล้วเราก็อยู่กับลูกกับเต้า
อ่า ก็กระเป๋าสะพายเอาไว้ข้างหน้าจ้ะ
ลูกเขาก็จะพามานี่มัน
นะ
เราก็ต้องเดี๋ยวไปเอง
อ่าใครที่หิวโหยอาหารก็
อ๋อแต่บอกลูกแล้วว่าเราจะมาวันนี้
หาอาหารทานได้เลยครับ
อืมนั่งแท็กซี่มาเลย
นะ การัน
ใช่
สุด
ตี
พอ
ยอดเลย
หลายล้าน
มาถึงก็แฟนโทรมาถามว่าถึงหรือยังบอกถึงแล้ว
โดยโฆษกนะครับ น้องอ๊อฟ
อ๋อแฟนเขาก็เป็นห่วงเหมือนกันเห็น
นะ
ใช่เพราะว่า
เรามา
ลูกวัดโพ
มันในสมองเราไม่ค่อยดีแล้วหลงหลงลืมลืม
นะศิษย์อาจารย์เดี่ยว
อืม
วัดสะพานสูงครับนะ
นี่เดี๋ยวขากลับเนี่ยไม่รู้จะออกไปนั่งแท็กซี่ตรงไหนเนี่ย
เป็นโฆษกมาลัยทอง
ยังหาทางออกไม่เจอเดี๋ยวถามเขา
นะครับมาลัยแสนนะครับจากรายการฟ้า
ครับ
ทีก็ขับรถไม่ค่อยได้แล้วสมองไม่ค่อยดี
ให้ทีวี ของผอฟ้านะครับ
อ๋อสุขภาพมี
นี่ตัวจริงเสียงจริงฉันยืนอยู่ตรงนี้นะ
มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพท่าน อ่าสุขภาพยังพอได้อยู่เนาะ
ใช่ ใช่
จาก
อืมแต่ว่า
เพราะนั้นก็
วันนี้เห็น
นะใครจะร่วมบุญกับ
ขา
ไม่ดี
ทางวัดก็
ขาไม่ดีเห็นใส่มาถือไม้กันเท้ามาด้วย
มาได้เลยครับ โฆษกไม่ได้ลงตัง
ใช่
ฮะ
ต้องไว้ค่อยยันไว้ค่อยล้าง
อะไรหรอกจ้ะ นะแต่ก็รับ
อืม
มันเป็นหัวเข่าน่ะ
หน้าที่ นะครับมาฉลองศรัทธาให้กับพระเดชพระคุณหลวง
ครับแล้วจะยืนนานได้เหรอเนี่ยทำไมไม่หาที่นั่ง
ไม่ได้เอาโต๊ะมาไง
พ่อกับทางวัด นะครับก็
อ๋อ
โต๊ะไม่ได้เอามาไม่เป็นไรยืนได้
มาต่อยอดทำบุญช่วยกัน
โอ้
แต่นั่งไม่ได้นั่งแบบเขาน่ะนั่งไม่ได้
นะครับ อ่า
อ๋อนั่ง
เอาบูชาได้เลยก็ไป
อ๋อนั่ง
แล้วนั่ง
มาลา
นั่งแบบ
แบบอย่างเงี้ยนั่งไม่ได้หรอก
บุปผามาลัยดอกไม้
นั่งแบบนี้นั่งไม่ได้
ครับ
วันนี้เราไหว้ด้วยดอก
อืม
ถ้ายืนนะยืนได้
บัวขาว นะ
ครับผม
อ่าเราไหว้ด้วยดอกบัวขาว
โต๊ะแบบนี้ก็มีแต่ เราเลยไม่เอามา
อ๋อ
ยังไม่เจอเลยครับอ่ะ
คิดว่าเขามีโต๊ะเลยไม่ได้เอามา
ใช่เห็นว่า
อ่า
ครับ
เอาใครเก็บแหวนแต่งงานได้นะ
ทุกงานเขามีโต๊ะใช่ไหมล่ะ
ครับผม
แต่มางานนี้ไม่มีก็ไม่เป็นไรยืนดูเอา
เอว่าที่เจ้าบ่าวเขาเดินหารอบวัดแล้วไม่เจอ
อืม
ชั่วโมงกว่าๆนั่นก็
จ้ะ อ่าใครเก็บแหวนแต่งงานได้
วันนี้
นะมา
ถ้าขอเพลงได้อยากจะขึ้น
คืนที่โกศกด้วย
ฮะ
อ่า
นะครับ
ได้ถือเงินเป็นของตัวเองด้วยเนี่ย
แล้ว ได้โหวตให้น้องบ้างไหมฮะ
ปกติแล้วให้แม่มด
ก็โหวตอยู่นะ
เฮ้ยแม่บ้านเนาะ
อ๋อรายการอ่าไทยรัฐอวอร์ดนี่นะ
อ่าได้ถือเงิน นะ
จะ
สองพันยี่สิบห้าเนี่ยเราก็โหวตให้น้องทุก
อ่าได้โชคดีแล้วเนี่ยได้
เช้ามาก็
วันอยู่นะครับ
ถือเงินด้วย
ทำ
อ่าแล้วก็เดินเข้ามาข้างในก่อนลุก
อ่าไทยรัฐทีวี
ฮะ
ไปต่อพระป่าลอยฟ้าสักคนละใบก่อนเร็ว
อืม วันนี้ก็ชื่นชมยินดีมีกำลังใจ
อ่าไปต่อพระป่าลอยฟ้าสักคนละแบะ
ใช่
คนละบุญคนละใบก่อนเหลือ
รักน้องต้นข้าวมากขึ้นด้วย
วันนั้นที่เขาเล่นชัยนาทก็ไม่รู้ถ้ารู้ผมไปนะเพราะว่าบ้านผมอยู่ที่นั่นอีก
อีกครึ่งชั่วโมงลูก อ่า ยังพอทันอยู่
อ๋อบ้านอยู่
หลังนึง
นะตอนนี้
ชัยนาท
ลูกลูกชายลูกชายเป็นผู้
ยี่สิบนาฬิกาแล้ว
อยู่กับลูกสาวแล้วฮะ
ออกแขกแจกตัวแสดง
ครับ
อยู่กับลูกสาวลูกชายอยู่ที่ชัยนาท
นะครับเฮ้ยไม่ใช่ นะจะออกเวที
ใช่
อืม
แล้ว
ลูกชายรับราชการอยู่โน่น
นะครับไปออกแขกไม่เป็นลิเกเนาะ
ครับผม
ก็
อ่า
ไม่รู้ครับพอ
จ้าเอาไปต่อยอดพระ
ดูตอน
กลับไปแล้วขอคนละใบ
ทีวีอ่ะ ดูในทีวีจะดูในทีวี
นะ พรุ่งนี้
ครับผม
ไม่ไม่ได้ดูในโทรศัพท์อย่างนี้หรอก
โรงเรียนไม่ได้ปิดนะครับก็
ดูโทรทัศน์ใหญ่ๆอ่ะ
น่าจะเปิดกองบุญนะครับ
อ๋อดูจอยใหญ่
ช่วงปลาย ไป
เพราะว่าทีวีเพราะโทรศัพท์มันมองไม่ค่อยเห็น
นะ จะได้มาถวายเสียงให้กับพระเดชคุณหลวงพ่อพระครูท่านไปนะครับช่วงเช้า
เพลงครับขอบคุณครับคุณลุงครับผม อ่านี่ฮะคุณลุงเดินทางมาจากประชาชื่น
นะ มา standby อยู่แล้วแหละเกิดจะ
ทราบข่าวนะเห็นไลฟ์สดแอดมานาอยู่หน้างาน
มีอะไรประชาสัมพันธ์ให้โยม นะครับ
แถว อ่าสะพานสูงเนาะ
จ้า
แกก็นั่งแท็กซี่มาเลย
เอาต่อยอดได้เลยจ้ะ
นะลูกเมียลูกสาวจะมาส่งไม่ไม่ให้มานะครับ
มาเลยครับทำบุญร่วมกัน จะกับทางวัดนะครับ
แกนั่งแท็กซี่มาเลยจากสะพานสูงโอ้จากอ่า
รองเท้าจอดได้เลยลูกนะ
ประชาชื่นนะครับ แล้วก็
รองเท้าจอดได้เลยเกี่ยวด็อกเตอร์ท่านสร้างเสร็จวัดท่าตาล้อมก็เป็นน้องของวัดสะพานสูงค่ะสวยเลยหลักนิ้ว
มายืนรอ โอ้สวัสดีครับลุง
นะครับ
ใช่ตัวนี้คนเริ่มเข้ามาเรื่อยๆแล้วฮะ
ไม่มีใครหนีพ้น
เริ่มมาเริ่มมาเรื่อยๆแล้ว
นะคำว่าความตายไม่ได้นะครับก็มาเป็นเจ้าภาพเจ้าของร่วมกัน
อ่า เนี่ยฮะตอนนี้สัญญาณผมก็หมุนเป็นระยะ มาอยู่ตรงนี้ก็หมุน
นะ แล้วก็เป็นเจ้าภาพน้ำมันนะครับ
ไปอยู่ตรงนู้นก็หมุนอ้าววันนี้
เตาเผา
เออ
เตาเผาศพนะ
อาจะไหวไหมในวันนี้
คนละลิตรสองลิตรก็
เออแต่ไม่เป็นไรไหนๆก็ได้มาแล้ว
ได้หมดถ้าสดชื่นเหมือนกันจ้ะ
รายได้เท่าที่รายได้นะฮะ
ได้หมดถ้าสดชื่นนะนะ ใครจะเป็นเจ้าภาพไฟประดับเครื่องไฟพวกนี้เราขาดเจ้าภาพจ้ะ
เอาก็
นะสองหมื่นห้านี่ใครจะเฉลี่ยมาสักหมื่นสักห้าพันก็ด้วยใจจ้ะ
บรรยากาศงาน เวลานี้ เดี๋ยวลองเดินหาสัญญาณก่อน
นะจะได้ประกาศดังๆประกาศไปไกล้
ก็ไม่รู้จะยังไงนะครับ โอ นี่ฮะวัดสะพานสูง
พระอินทร์จะได้มาชื่นชม พระพรหมจะได้
พี่มานารอที่วัดสะพานสูงใช่ครับรออยู่ที่วัดสะพานสูงฮะ
มาอวยพรชัย นะครับ ทำบุญร่วมกันกับทางวัดนะ เป็นเจ้าภาพร่วมกันนะเขาบอกว่าพระอาทิตย์เดินตรงพี่น้องอย่าไปโกงเวลา
จะไม่รอดนะวันนี้ หัวค่ำชัดเจนอยู่
พระอาทิตย์เดินเที่ยง พี่น้องอย่าไปเถียงเวลา คนเราเกิดมาก็ต้องมีดวงชะตาวันเกิดและบุญที่ประเสริฐก็เกิดจากแรงศรัทธา นะครับนะ
กำลังมองว่าจะตั้งมุมไหนได้
ในค่ำคืนวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ร้านค้าร้านขายที่ใจบุญใจดีใจพระ นานำอาหารหวานข้าวน้ำชื่นใจมาให้โฆษกนะครับไม่ว่าจะเป็นเจริญโภชนาสัมเภาโภชนา
นี่ก็จะมีโอ บี อยู่ตรงนี้อยู่นะฮะโอ้สัญญาณเขาเต็มเลย
นะเป็นต้นนะครับโอ้โหใส่ถุงมาให้กันกินไม่ทันเลยตอนนี้
โอ้ตรงนี้เป็นแหล่งสัญญาณเลยตรงนี้
ร้านทอดมันต้องเดินหาแหละจ้ะนะเพราะว่าเขายังไม่มีตัวอย่างมาก็เลยไม่รู้อยู่ตรงไหน อ่าไม่มีหลายเจ้าป๋าทอดมันอะไรอ่ะ ทอดมันมีทอดมันหนอกกะลา
ชั่วโมงนะ
ทอดมันเล็กๆเนี่ยอยู่น่าจะอยู่โซนนู้น
ตอนนี้ลงแล้วโอเค
อ่า จ้า
คนนนรอดูน้องต้นข้าวเยอะนะครับเยอะนู่นเต็ม
น่าจะอยู่โซนนู้นแหละ นะ
เริ่มเต็มพื้นที่แล้ว
อ่านี่ทอดมันเป็นกับแก้มได้นะครับแต่ต้องขอสงวนสิทธิ์นะครับนะ อ่าสุรายาดองของมึนเมาทุกชนิดนะครับ นะทางวัดไม่ได้สนับสนุนให้ขายนะครับเพราะว่าผิดพรบสงฆ์นะ อ่าสุรายาดองของมึนเมาแอลกอฮอล์ทุกชนิดนะครับขอความร่วมมือครับร้านค้า นะอย่าได้นำขายนะครับเพราะว่าผิดพรบสงฆ์นะครับ อ่า นะถ้าจับได้เขาปรับเป็นแสนนะครับนะ อ่าปรับเป็น
ไปหน้าเวทีก็หมุน
อ่าทำบุญก่อนได้จ้ะอยู่ที่ใจศรัทธา นะครับ อ่า จากอยู่ที่ใจศรัทธาครับพี่น้องครับนะ รองเท้าหาไม่เจอถามลูกสาวได้นะ ถามยายหนูตรงนี้ได้ปัจจัยใส่มือน้องสาวเข้าไปเป็นค่าจัดรองเท้าค่าเรียงรองเท้าลูกห้าบาทสิบบาทใส่มือไปนะค่าจ้างดูรองเท้าหลวงพ่อไม่ได้ตั้งราคานะไม่ได้เอาตู้มาตั้งเพื่อเก็บตังค่าจากรองเท้านะครับอ่าอันนี้น้องๆเขามาช่วยเองนะเขาช่วยดูแลให้นะครับก็เป็นลูกหลานกรรมการวัดเรานี่แหละจ้ะ อ่าเพราะว่า นะผมไปประชาศกเนี่ยเทวินเนี่ย อ่า เนี่ย จ้าเอามาเลยจ้าและขออีกอย่างนะ พี่น้องขามา ใส่รองเท้าคู่ไหนมา ขากลับให้ใส่รองเท้าคู่นั้นกลับไปด้วยนะครับ ไม่ใช่ขามาใส่ช้างดาวมาขากลับใส่แอดด้าเขากลับบ่ได้เด้อเจ้าของก็จำว่าเขาได้มีกล้องวงจรปิดนะจ๊ะ อ่ามีกล้องวงจรปิดอยู่รอบวัดนะจ๊ะเดี๋ยวจะหาว่าไม่บอก นะครับหลวงพ่อพระครูท่านติดกล้องไว้หมดละจ้ะ นะ
โอ้
อ่าอันนี้บอกไว้ก่อนนะเพราะนั้นก็
ตอนนี้ ก็
นะครับจะทำอะไรก็มองซ้ายมองขวามองหน้ามองหลัง
หามุมอยู่นะฮะว่าจะยังไงดี
นะอย่าเสี่ยงนะครับจะจับได้ก็ปรับเป็นแสนนะ อ่า เอาเข้าด้านในเลยครับเป็นเจ้าภาพสังฆทานกัน นะ อ่าเจ้าภาพสังยกเว้นงานเดียวที่ไม่ไป งานขอแรง นะ นะงานขอแรงนะครับซุ้มเมืองการบอกยกตู้ลำโพงไม่ไหวจากงานขอแรงเลยจบงานแล้วขอบใจ
มานาน้องเรียกหาอ๋อนะครับผม
ไปไม่ได้ จ้ะ รถกินน้ำมันไม่ได้กินน้ำใจว่างั้นเออ อ้าวมาด้านในเข้าด้านในก่อนลุกไปถวายสังฆทานสักใบสักกระป๋องสองกระป๋องนะ ถ้าไปตลาดเนี่ยหนูอย่างน้อยโดนแล้วครับพันสองเนี่ย นะโดนแน่นอนอยู่แล้วล่ะนะสังฆทานพันสองผ้าไตร นะใครถวายผ้าไตรเนี่ยชุดละพัน นะ อ่าถ้าไปเนี่ยไปซื้อเนี่ยชุดละพันอยู่แล้วล่ะแต่ถ้าวันนี้พี่น้อง นะบูชาผ้าไตร อันนี้ปัจจัยเข้าวัดนะอ่าเราก็บูชาให้ขาด นะครับอ่า